สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะ หยุดนะ หยุดพฤติกรรมแบบนี้ได้แล้วนะครับ ผมบอกแล้วว่า FC ที่เขาเฝ้าดูอยู่เนี่ยเขาดู ด้วยความจริงใจนะครับ ความมีน้ำใจ นะครับ ความจริงใจความมีน้ำใจให้กัน นะครับ หยุด พฤติกรรมที่ มันทำให้เกิดความขัดแย้งกันดีกว่า ผมว่านะ ครับ ผมว่าบทสรุปจุดจบเนี่ยนะครับ ทุกคนมันมีกันหมดแหละนะครับ ที่พวกคุณอ่ะผมรู้ได้เลยนะครับที่พวกคุณอิจฉาลุงป้าโดยชัดเจนอ่ะ มันเกิดจากประเด็นที่ว่า คุณคิดมองนะครับว่าแบบนี้ทำไมบุคคลธรรมดา และโดนกล่าวหาว่าเป็นจำเลย ทำไมถึงได้รับความรักจากคนอื่นเยอะแยะมากมาย ทั้งที่ตัวกูก็เป็นคนเช่นกันเป็นอะไรเช่นกันมัน ถ้าพูดอย่างนี้มันต่างกันนะครับ มันบอกกันไม่ได้หรอกครับว่าใครจะมีคนรักเยอะใครจะมีคนรักน้อย แล้วอีกอย่างหนึ่งน่ะมันอยู่กับพฤติกรรมและสันดานที่พวกคุณทำด้วย นะครับอย่างตัวลุงพลเขาไม่ได้ไปอิจฉาใคร นะครับมีแต่คนมาอิจฉา นะครับโมเมนต์มันเลยต่างกันจากพวกคุณ พวกคุณขี้อิจฉาเห็นไหม มี FC กลด่าพวกคุณสาปแช่งพวกคุณในช่องผมเยอะแยะมากมาย เคยเข้ามาอ่านเคยเข้ามาดูคอมเมนต์ในช่องผมบ้างไหม ว่าเขาพูดว่ายังไงกับพวกคุณ โอเคผมอาจจะโดนด่าจากช่องพวกคุณว่าผมเป็นคนเนรคุณ นะครับผมเป็นคน ไม่ทดแทนบุญคุณไอ้คนเนรคุณ อยากจะว่าก็ว่าไปอันนั้นผมไม่สนใจ นะครับผมถือว่ามันเป็นเรื่องที่พวกคุณพูดขึ้นมาภายเดียว ผมไม่ได้มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้เป็นแบบนั้น นะครับ ผมก็ไม่ได้ไปอิจฉานะไม่ได้ไปอิจฉาพี่ๆเหล่านั้นนะว่า คนที่ออกมาด่าลุงป้าผมไม่ได้ไปอิจฉานะว่าคุณมีนู่นมีนั่นมีนี่ ผมเคยไปอิจฉาคุณไหม ผมเคยไปอิจฉาพวกคุณไหม ว่าพวกคุณมีเยอะพวกคุณรวย ไม่ผมก็เป็นผมอยู่อย่างนี้ นะครับ ผมเห็นคนอื่นได้ดีผมก็พอยินดีไปด้วย นะครับ ผมเห็นลุงพลมาตั้งแต่เริ่มแรกตั้งแต่ยังมีฝาบ้าน เห็นไหมจนทุกวันนี้เขาสามารถมีสิ่งต่างๆเกิดขึ้นมากมาย เราก็ยินดีกับเขานะครับพอยินดีกับเขาไปด้วย พออนุโมทนาบุญกับเขาไปด้วยที่เขาได้ทำบุญ ได้ทำสร้างกุศลไว้ แล้วเขาไม่ได้สร้างแค่ให้ตนเองภายเดียวนะฮะ เขาสร้างแล้วเขายังเผื่อแผ่ให้กับ คนอื่นด้วย เผื่อแผ่ตรงไหนพี่ก็ดูดิ FC ได้ทำบุญด้วย ยูทูบเบอร์ประชาชนเขาได้ร่วมบุญด้วยอนุโมทนาบุญด้วย ดีไหมล่ะ เป็นผมอ่ะ จะนะครับจะชื่นชมแล้วก็จะยินดีกับเขาไปด้วย ไม่ใช่ออกมากลด่าออกมาสาปแช่ง ออกมาจะจองเวรจองกรรมเขาขนาดนั้น ทำไมต้องเป็นแบบนั้นครับผมไม่เข้าใจทำไม ต้องพากันทำตัวแบบนี้ แบบนี้มันทำตัวตกต่ำลงเรื่อยๆลงเรื่อยๆบารมีที่เคยสั่งสมไว้ มันก็จะหมดไป มันจะไม่เหลือ นะครับ เพราะการกระทำของตัวเองแทบทั้งสิ้น ถูกต้องไหมครับ คุณค่าของคนอยู่ที่ผลของการกระทำ ผลของงาน นะครับ งานพวกคุณทำอะไรมีหน้าที่กลั่นแกล้งเขา เป็นอาชีพ มีหน้าที่ใส่ร้ายคนอื่นเป็นอาชีพกันนั้นหรือเจ้านาย เจ้านายทำแบบนี้ ทำถูกแล้วหรือเจ้านาย ผมพูดได้เลยเพราะผมเป็นคนต่ำต้อย ผมไม่ได้คนมีหน้ามีตาในสังคมอะไรมากมายหรอกก็แค่บ่าวต้น คนเดินดินธรรมดา แต่ผมจะเป็นคนเดินดินที่ยิ่งใหญ่ ทางด้านจิตใจ เอาเป็นว่าผมมีความรักที่ยิ่งใหญ่ ผมมีอะไรหลายอย่าง ที่ผมจะทำให้เห็นว่า เงินหรือสิ่งต่างๆไม่สามารถซื้อตัวผมได้แน่นอน สิ่งเหล่านี้ คืออะไร คือคุณค่าของความเป็นคน นะครับ คุณไม่จำเป็นต้องเอาคุณค่าของความเป็นคนไปแลกกับเศษเงิน ที่มันหามาได้อยู่กับเราประเดี๋ยวประดาวแล้วมันก็จากไป ปนเปื้อ ความสุขเล็กๆน้อยๆที่คุณจะได้มันได้รับจากเงินเหล่านั้น คุณคิดว่าเงินคือทุกสิ่งของทุกอย่างเหรอ เจ้านาย ไม่มีเงินมีความสุขได้ไหม ผมว่ามีได้นะ ไม่มีเงินก็สามารถมีความสุขได้ ความสุขคืออะไรใจมันสุข ใจมันสุขนั่นแหละคือความสุขต่อให้คุณมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้าน คุณกลัวว่าลูกหลาน จะเอาเงินของคุณไป ทำชิบหายหมดคุณก็ไม่กล้ายกมรดกให้กับลูกหลานเพราะกลัวลูกหลาน จะทำให้วอดวายนั่นคุณมีทุกข์แล้วนะ คุณมีทุกข์จากเงินที่คุณมีเยอะแยะมากมายคุณมีความสุขไหมล่ะ ไม่ได้มีความสุขอะไรเลย ที่พวกคุณดิ้นรนด่าเขาเปล่าๆอิจฉาเขาเปล่าๆได้เงินมา ปนเปื้อความสุขเล็กๆน้อยๆคุณ แล้วคุณแลกกับศักดิ์ศรีของคุณ ที่มันค่อยๆเลือนหายไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ จนมันจะไม่มีแล้ว คุ้มเหรอครับ โอเค คนอื่นเขาอาจจะไม่พูดไม่ด่าให้คุณฟังหรอก แต่เขาพูดลับหลังให้ผมฟังอย่างเงี้ยสมมุติอย่างเงี้ย เขาอาจจะไม่ได้พูดให้คุณฟังแต่ลับหลังเขาพูดให้ผมฟัง ใช่ไหม คุณอาจจะไม่รู้ว่าเขาพูดเรื่องอะไรแต่ผมรู้หมดอย่างเงี้ย แต่ละคนแต่ละช่องเป็นยังไง เลิกเถอะ นะไอคอนเทนต์แบบนี้ กับตัวกับใจถึงจะสายเกินไปแต่ก็ยังให้มันเหลือความเป็นคนอยู่บ้าง ให้มันหลงเหลือความเป็นมนุษย์ อยู่บ้าง คุณค่าของความเป็นคนน่ะ โดยคนอื่นเขาด่าทุกวันอย่างเงี้ยพวกพี่ๆมีความสุขกันเหรอ เจ้านาย มีความสุขไหมล่ะที่เขาด่าเขาสาปเขาแช่งอ่ะ คนที่เคยมีความสุข แต่ทุกวันนี้กลับไม่มีความสุขแต่ กลั้นน้ำตากัดฟันพูดด้วยว่าตัวเองมีความสุขดีสบายดี แต่ดูที่แววตาแล้ว มันไม่ใกล้เคียงกับคนที่บอกว่ามีความสุขเลย มันไม่ใกล้เคียงกับคนที่ อยู่ใกล้ความสุข ทำตัวเองให้มีค่าทำตัวเองให้มีความสุข แล้วเรา จะมีความสุข คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับพี่ๆบ๊ายบาย